The Best Property Agent บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังคว้ารางวัล Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการตอกย้ำความสำเร็จ ผู้นำด้านธุรกิจนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์สำหรับ The Best Property Agent บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังครบวงจรที่ให้บริการด้านการซื้อ ขาย เช่า จ้างดำเนินการสินเชื่อ ด้วยทีมขายมืออาชีพที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี ที่ล่าสุดสามารถคว้าอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ Siam International Awards สองพันยี่สิบสี่ ในสาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ดีเด่น โดยมีคุณกฤษฎีธรรมาภิวันท์เป็นตัวแทนบริษัทในการเข้ารับรางวัลดังกล่าว ณ หอประชุมใหญ่อาคาร เก้า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ถนนแจ้งวัฒนะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
สวัสดีครับ กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ บริษัท The Best Agent Property ครับ ก็ภูมิใจมากนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ทางนี้นะครับ มอบรางวัลนี้ให้กับทางบริษัทนะฮะ ก็ The Best Property Agent นะครับ เราเป็นบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ทำการดูแลตั้งแต่รับบ้านสำหรับใครที่ต้องการจะขายบ้านนะฮะ แล้วก็หาลูกค้ามาซื้อบ้าน โดยทาง The Best Property เนี่ยก็จะสนับสนุนตัวแทนนะ ทั้งเรื่องของสินเชื่อนะครับ เรื่องของการตลาด เรื่องของกฎหมายต่างๆ ทำให้สามารถเนี่ยนำส่งมอบบ้านที่ผู้ขายก็ต้องการขาย ส่วนผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องการบ้านใหม่นะฮะ ก็ทำให้ตามสโลแกนของเราก็คือส่งต่อที่อยู่ของความสุข เพราะว่าทุกๆคนที่อยากขายบ้านขายได้ก็มีความสุขเนาะ ส่วนคนที่อยากได้บ้านใหม่เวลาได้บ้านใหม่เนี่ยก็ได้ความสุขเช่นกัน ตัวแทนของเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ประสานงาน แล้วก็ดูแลตรงนี้อย่างครบวงจรเลยครับ ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าหลังจากโควิดเนี่ยภาพรวมของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตมากนะฮะ แต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ในการมา work from home มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของเรานะครับ แล้วก็ความน่าแปลกอย่างหนึ่งคือแม้แต่ตลาดอสังหาภาพรวมประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตนัก แต่ The Best Property เนี่ยเราเติบโตขึ้นทุกปีนะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถจัดสรรแล้วก็หาบ้านเนี่ยที่ตรงกับความต้องการได้ ปัจจุบันเนี่ยเรามีบ้านนะครับที่อยู่ใน list ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม ที่ดิน อาคารพาณิชย์ทุกรูปแบบนะครับ มากกว่า สองหมื่น รายการทั่วประเทศไทย จึงทำให้สามารถ matching ระหว่างผู้อยากขายกับผู้ซื้อเนี่ยตรงใจแล้วก็นำส่งความสุขนำส่งบ้านให้กับทุกคนได้ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า จากข้อมูลที่ผมทราบนะ The Best Property Agent เนี่ยปัจจุบันนี้น่าจะเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่ได้นำเรื่องของ Big Data เข้ามาสนับสนุนนะครับให้ตัวแทนแหละทำงานง่าย และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆนะครับคือทางเราเนี่ยใช้ระบบศูนย์กลางที่ไม่ว่าตัวแทนคนไหนเนี่ยหาบ้านเข้ามาได้ เราจะมี เราเราจะมีตัวแทนนะครับใน The Best Property เนี่ยมากกว่า ห้าพัน คนช่วยกันขาย ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ทั้งผู้ขาย เพราะถ้าเกิดว่าเป็นนายหน้าทั่วไปเนี่ยอาจจะ หนึ่ง คนมีเพื่อนๆ สาม คน ห้า คน สิบ คนช่วยกันขาย แต่ที่นี่เนี่ยเราสามารถช่วยกัน co-agent นะครับภายในบริษัทอย่างเดียวก็ ห้าพัน กว่าคนแล้ว ฉะนั้นก็จะง่ายทั้งผู้ฝากขายรวมถึงผู้ซื้อครับ บางทีเนี่ยติดต่อมาที่นายหน้า แล้วอาจจะอยากได้บ้าน บ้านที่นายหน้าคนนั้นมีอาจจะไม่ตอบโจทย์ เขาก็สามารถมาเลือกบ้านอีก สองหมื่น รายการในบริษัทไปนำเสนอลูกค้าได้นะฮะ
เรามีการควบคุมคุณภาพในส่วนของตัวแทนยังไงบ้างคะเพราะว่าเรามีตั้งห้าพันคนเลย
อ่าในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Academy เราเนี่ยมีระบบการเรียนการสอนที่ไม่ได้สอนแค่ตอนที่นายหน้าหรือว่าตัวแทนใหม่เข้ามานะครับ สามารถเรียนรู้ตั้งแต่ต้นนะครับด้วยระบบ e-learning ระบบออฟไลน์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ย The Best Property เนี่ยก็จะมีบรรยากาศการเรียนรู้ให้ทุกๆ สัปดาห์นะครับ เป็นทางออนไลน์ก็คือทาง The Best Talk นะครับ รวมถึงมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารพัฒนาระบบทำให้ตัวแทนเนี่ยเรียกว่าตามยุคตามสมัยทันนะครับ
อืมค่ะหลังจากนี้เราวางเป้าหมายในการทำธุรกิจของเรายังไงบ้างคะเพราะเหมือนตอนนี้เอ่อเศรษฐกิจน่าจะเริ่มเขาเรียกว่ากลับมาเดินได้แล้วอ่า
ครับ ก็เป้าหมายถัดไปของ The Best นะครับ แน่นอนว่าก็ยังคงยึดมั่นในสโลแกนส่งต่อที่อยู่ของความสุข แต่ว่าเราเองเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาฝั่งของหลังบ้านก่อนนะครับ ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น สามารถนำส่งข้อมูลหรือว่าเชื่อมต่อให้กับพัฒนาตัวแทนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ และในส่วนของตัวแทนเองเนี่ยเราก็อยากจะเพิ่มปริมาณนะครับ ให้มีปริมาณมากขึ้นรวมถึงคุณภาพการบริการให้ได้มาตรฐาน ส่งต่อที่อยู่ของความสุข ตั้งแต่วันที่เริ่มฝากขายกับเรานะครับ จนถึงวันที่ส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่ใช่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยที่อยากจะมาเป็นตัวแทนไม่มีประสบการณ์ในการเป็นนายหน้า หรือความรู้ด้านอสังหามาก่อนเลยนะครับ ก็สามารถทักถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ไลน์ at at the best agent นะครับยังคงเปิดรับอยู่ตลอดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะฝากขายบ้าน หรืออยากได้บ้านหาบ้านก็ตามนะครับ สามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอดเดียวกันก็คือ ไลน์ at the best agent หรือเว็บไซต์นะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมบ้านได้เลยนะครับ ที บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์นะครับ หรือว่าใครถนัด Facebook ก็เป็นเว็บเอ่อ Facebook Fanpage นะครับ The Best Property ซื้อขายบ้านครับ